สวัสดีครับทุกท่านก็มาพบกับผมเลยนะครับกับตัววิดีโอช่วยสอนนะครับในส่วนตัววิดีโอเนี้ยก็จะเป็นตัววิดีโอที่ผมอยากจะมาอัดหน้าจอนะครับในส่วนของวิชา Process Synthesis and Design นะครับก่อนที่ท่านจะเข้าไปสู่วิชา Process Synthesis and Design เนี่ยผมอยากจะมาแนะนำเนาะถือว่าเป็นแนะนำหรือแนะแนวนะครับในส่วนของรายละเอียดของการส่งงานเนาะแล้วก็การเตรียมตัวที่จะต้องมีตัวพวก equipment หรือ material ในการเรียนเนาะรู้ของวิชาผมที่ผ่านตัว ออนไลน์คอร์สนะครับตรงนี้ผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับว่าในวิชาผมเนี่ยผมจะ มีการ วัดทักษะท่านนะครับผ่านตัว Screen Recording นะครับ Screen Recording เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า หากท่านเรียนรู้วิชาผมได้เนี่ย ผมอยากจะเห็นแนวคิดการอธิบายรายละเอียดผ่านตัวแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า YouTube นะครับ ทุกอย่าง เพื่อดูกระบวนการเรียนการสอนที่ผมได้สอนท่านนะครับแล้วท่านก็อัดมาใส่ใน YouTube เพื่อโชว์ศักยภาพในการทั้งนำเสนอทางด้านเทคนิคและก็ทางด้าน รายละเอียดการอธิบายเนาะให้คนหรือสื่อสารให้คนรู้เรื่องตรงเนี้ยผมเน้นเนาะเพราะฉะนั้นทักษะทุกอย่างเนี่ยผมจะเน้นในการส่งงานผ่าน Screen Recording นะครับในส่วนตัว Screen Recording เนี่ยเดี๋ยวท่านไป ดาวน์โหลดตัว OCam หรือ Active Presenter เนาะนี่ใช้ง่ายตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองไปถาม ที เอ ผมเนาะพี่ไกด์พี่ตาลนะ ที เอ เป็นมือขวาของผมนะครับทีหนึ่ง ในส่วนตรงเนี้ยเวลาท่านจะอัดคลิปนะครับผมยกตัวอย่างตัวรายละเอียดในการอัดคลิปหรือทำตัว screen page ตรงเนี้ยมาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอท่านอัดคลิปเสร็จท่านอาจจะทำตัวเป็นตัว preface เนาะหน้าหน้าอีกทีนึงก็ได้ที่เป็น JPEG แล้วก็ add เข้าไปใส่ ตัวรายละเอียดของ YouTube อีกทีนึงอ่าแต่ในหน้าเนี้ยผมอยากจะให้ท่านนะครับได้ระบุรายละเอียดดังนี้นะครับหนึ่ง ตัวชื่อของคลิปนะครับตัวชื่อของคลิปฟังดีๆนะครับควรจะเขียนขึ้นต้นด้วย KMUTNB วงเล็บ อาร์ วาย ตามด้วย ซี พี ที ตามด้วยวิชาของผม แล้วขีดนะครับที่เป็นตัวขั้นนะครับตัว I ใหญ่นะครับตัว I ใหญ่นะครับตัวนี้นะครับเอาให้ดีนะครับ ตามด้วย task number ที่ผมสั่งงานคุณอ่า ที่ class lecture ไหน อี พี ที่เท่าไหร่ จะตามมา เคลียร์เนาะ อีกทีนะครับ รายละเอียดของคุณตามด้วย ขึ้นต้นด้วย number นะครับอ่า number ว่าคุณเป็น number ของคลิป คุณก็ run อี พี เลยครับ run number เลยอ่าถ้าคุณทำ อี พี แรกก็หนึ่งจุดตามเลยโอเคไหมครับอ่าเรียงไปเลยแล้วถ้ามันเป็นรายละเอียด อี พี ต่อไป เป็น อี พี ที่สองท่านก็สองจุดง่ายสุดโอเคไหมครับ ต่อมาตามด้วย KMUTNB สถาบันของเราเนาะตามด้วยภาควิชาตามด้วยรายชื่อรายวิชาของผมตามด้วย task โอเคไหมครับที่หนึ่งแล้วก็ใน class lecture ไหนหรือ อี พี ไหนที่ผมสั่ง task นั้นท่านก็ใส่ตามนี้โอเคไหมครับตามนี้นะต่อมาในรายละเอียดของ Preface เนี่ยรบกวนทุกท่านก็ใส่ชื่อชื่อรายวิชานะครับอันนี้ผมก๊อปหน้ามาผิดเนาะเป็น Model Base ท่านก็ใส่ตัว Process Synthesis ตรงนี้เลยครับเต็มเลย and Design เนาะรหัสตามด้วยรหัสนะรหัสก็คือก๊อปมาวางเลยครับแล้วก็รายละเอียดนะรายละเอียดนะครับ ว่าท่าน จะเป็นการแก้งานที่ revise ไหนเพราะฉะนั้น revise แรกถ้าท่านลงคลิปมาแล้วผมมีคอมเมนต์ใต้คลิป ว่าเออท่านควรจะทำตรงนี้เพิ่มตรงนั้นเพิ่มท่านก็ต้องส่งคลิปถัดไปเป็น E เป็น อาร์ สอง ก็คือ revise แปลว่าแก้ไขครั้งที่สองเคลียร์เนาะอ่าเบื้องต้นเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยในตัวรายละเอียดที่ Final Exam ท่านก็ต้องเขียนว่า homework แล้วก็ตามด้วย task ศูนย์หนึ่งอ่าตัวนี้นะครับอ่าชี้แจงนะผมชี้แจงแล้วนะต่อมาในรายละเอียดตรงเนี้ยควรเขียนชื่อรหัสนักศึกษาอ่าชื่อและตามด้วยรหัสนักศึกษานะครับชื่อภาษาอังกฤษโอเคตามรหัสด้วยนักศึกษา แล้วต่อมาใส่รูปถ่ายของตัวเองและสมาชิกจะเป็นรูปถ่ายที่ รูปไหนแล้วแต่จะเป็นหน้าปกแต่งยังไงแล้วแต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอ่าตามนี้นะทุกท่านอ่าตรงนี้นะครับอ่าเสร็จปุ๊บพอรูปถ่ายกันแล้วหน้าปกเสร็จพอรันคลิปเสร็จในรายละเอียดของคลิปนะครับในรายละเอียดของคลิป เออผมเข้าใจว่าอันนี้มันอัดหน้าจอแล้วมันไม่เห็นเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับมันน่าจะเกินมาหรือเปล่า ใช่ครับมันเกินมาเดี๋ยวผมขออนุญาต exit ออกแป๊บนึงเนาะ โอเคคลิปมันไม่เห็น โอเคมันอาจจะเกินมาครับ ตรงนี้เนาะโอเค เดี๋ยวผมขอหุบแป๊บหนึ่งอ่าก็ขยายใหม่ๆนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บต่อมาพอข้างในอันนี้ตัว preface เนาะหน้าปกอ่า โอเคไหมครับตัวหน้าปกตรงนี้อ่าเสร็จปุ๊บ preface กับหน้าปก อาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้ในสไลด์แรกอ่าต่อมาในระหว่างนั้นท่านจะต้องอัดหน้าจอให้เห็นหน้าจอตรงนี้นะในข้อที่หกระหว่างอัดวิดีโอหน้าจอเนี่ยต้องมีหน้าจอเล็กๆนะครับให้ผมเห็นหน้าจอตรงนี้เสมอ ถ้าใครไม่มีผมจะขออนุญาตไม่พิจารณางานของท่านนะครับถือว่าท่านลอกเขามาแล้วก็อัดเสียงใส่ เพราะฉะนั้นท่านควรจะอธิบายแล้วก็ทำ cursor นะครับให้เห็นรูปร่างชัดเจนเนาะเป็นสีสันเป็น cursor อ่าท่านไป search YouTube ได้นะครับเป็นสีเป็นสันทำเป็นแสงเนาะให้เหมือนแตกต่างกับหน้ากระดาษนะครับโอเคเหมือนของผมนะครับต่อมาในรายละเอียดของคุณภาพเสียงแน่นอนครับว่าควรจะอยู่ในห้องดีๆนะครับไม่มีเสียงรบกวนหมาเห่าหมาหอนพัดลมเป่าตรงนี้สำคัญมากนะครับหรือคนคุยรอบข้างตรงนี้นะครับ สำหรับเสียงนะครับและความคมชัดต้องเจ็ดร้อยยี่สิบ ดี พี ขึ้นไปหรือถ้าใครเป็นหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หรือหนึ่งพันแปดสิบก็ยิ่งดีครับตรงนี้นะครับเบื้องต้นเคลียร์ ต่อมาเงื่อนไขของการส่งงานนะครับจะส่งงานผ่านตัว Google Classroom เนาะเน้นว่ากรุณาใช้ User มหาลัยเท่านั้นเท่านั้นนะครับ ถ้าใช้ User อื่นผมขออนุญาตไม่พิจารณางานนะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับ license ด้วย เงื่อนไขข้อที่หนึ่งนักศึกษามีเวลาในการทำการบ้านอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์เงื่อนไขข้อที่สองส่ง ก่อนกำหนดระยะเวลาอย่างน้อยสองชั่วโมงเผื่อเวลาแก้ไข สามข้ออ้างว่าเน็ตช้าไฟดับติดธุระทางบ้านขออนุญาตไม่พิจารณานะถ้าส่งงาน ล่าช้าตรงนี้นะครับเพราะว่าทุกคนก็จะมีเวลาหนึ่งสัปดาห์เนาะในการ manage ไฟคงไม่ดับหนึ่งสัปดาห์หรอกครับโอเคไหมครับ สี่ส่งการบ้านล่าช้าเกิน เวลาที่กำหนดนะครับสองครั้งถือว่าขาดเรียนหนึ่งครั้ง ห้าการขาดเรียนเกินสามครั้งจะหมดสิทธิสอบทุกกรณีนะครับ หกแจ้งขาดเรียนก่อนอย่างน้อยสองวันนะครับหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่าสมมติคุณไม่สะดวกที่จะเข้าคลาสผมคุณก็ต้องแจ้งผมแล้วว่าวันนี้วันนั้นไม่สะดวกเนาะอย่างน้อยสองวัน อ่าเพราะฉะนั้นถ้าผมสอนในวันพุธวันจันทร์คุณต้องบอกผมแล้วว่าคุณไม่สะดวกที่จะเข้าเรียนในวันพุธ เจ็ดการลอกกันตรงนี้สำคัญมากครับลอกกันซึ่งมันมีหลักฐานผ่าน YouTube หรือรายละเอียดของสไลด์ตรงนี้ผมจะเอาหลักฐานตรงนี้นะครับให้ทางคณะพิจารณาและก็พักการเรียนหนึ่งภาคการศึกษานี่คือหลักฐานจะมัดตัวคุณเองนะครับถ้าคุณลอกเข้ามา ทั้งคำพูดแล้วก็สไลด์โอเคเนาะ เอกสารที่ส่งใน Google Classroom แน่นอนครับก็ทั้งเป็นตัว YouTube อ่าที่เป็นลิงก์ก็ได้แล้วแต่รายละเอียดก็ดังสไลด์ที่หนึ่งที่ผมอธิบายได้ผ่านมาเนาะอ่าเดี๋ยวคุณไปดูรายละเอียดเองซึ่งผมมีตัวอย่างนะครับของรุ่นพี่ของคุณจิรโชติเนาะเดี๋ยวท่านไปขอรายละเอียดคำแนะนำเขาได้นะครับจากคลิป YouTube ตรงนี้นะครับเบื้องต้น ต่อมาไฟล์ที่แนบได้เป็น PowerPoint เนาะอ่าแล้วก็ convert เป็น พี ดี เอฟ เสมอ ทีนะครับ PowerPoint และ convert เป็น พี ดี เอฟ เสมอหรือถ้ามีไฟล์ Aspen ก็คือต้องแนบเป็น .bkp ของ Aspen นะครับ อ่าหรืออาจจะเป็นลิงก์ Google หรือลิงก์อื่นอะไรก็ได้แล้วก็อาจจะใส่ลิงก์เข้ามาโอเคเนาะตรงนี้แล้วก็มีเอกสารค้นคว้าเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆที่ท่านหาข้อมูลมาก็ได้ ต่อมาผมอยากจะบอกว่าการเตรียมตัวส่วนบุคคลเนาะที่จะต้องเตรียมตัวมีอะไรบ้าง แล้วก็จะต้องเตรียมตัวเกี่ยวกับ material และ equipment preparation เนาะอ่าแน่นอนครับว่าผมจะเรียนผ่านหนังสือตัว Analysis Synthesis and Design เนาะ of Chemical Process ของ Professor Tipton เนาะในตัว Flip Edition โอเคไหมครับ อ่าตรงนี้นะครับของ Professor Tipton หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ต่อมา ตัวรายละเอียดของตัว equipment หรือ material เนาะก็แน่นอนครับว่าคอมพิวเตอร์นี่สำคัญมาก is a must ผมเน้นเลยนะครับ is a must เพราะฉะนั้นการศึกษาคือการลงทุน ก็ถ้าใครจะกำลังจะพิจารณาซื้อคอมใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าเป็น Core ไอ ไฟว์ up เนาะหรือ Core ไอ เซเว่น แล้วแต่จะเป็น gen ไหนหรือจะเป็นปีไหนปีล่าสุดก็ยิ่งดีครับ มันจะได้เร็วเนาะเวลาประมวลผล ต่อมา iPad อ่าตรงนี้ผมเขียนว่าถ้ามีหรือ if any ถ้ามี iPad ก็ดี ไม่มีก็ไม่มีปัญหาครับอ่าแต่ผม prefer ว่าถ้ามีก็ดี เพราะมันจะช่วยให้ท่านเข้าใจในรายละเอียดหรือการจดเอกสารมันเพิ่มเติมมากขึ้น เพราะท่านอาจจะรับตัวไฟล์ PowerPoint ที่เป็น พี ดี เอฟ จากผมก็เลคเชอร์คู่ขนานกันไป ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีของท่านเองเนาะไม่เกี่ยวกับผม เพราะฉะนั้นตัว earphone อ่า earphone เนาะตรงนี้นะครับเบื้องต้น ของตัว earphone ก็ควรจะมีเนาะเสียบแจ็คจากคอมพิวเตอร์แล้วก็อัดเสียงตรงนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตอ่าผมแนะนำนะครับว่าอาจจะเป็น เอ ไอ เอส สาเหตุที่ผม prefer เอ ไอ เอส ก็เพราะว่าในมอนะครับเราใช้ เอ ไอ เอส ท่านอาจจะใช้ เอ ไอ เอส Wi-Fi ฟรีเนาะถ้าใช้แพ็กเกจของ เอ ไอ เอส อยู่แล้วเคลียร์ใครไม่ใช้ เอ ไอ เอส ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็แล้วแต่ท่านเลย แต่ผมก็แค่บอกว่า เอ ไอ เอส มันจะสะดวกกับทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานของท่านเคลียร์ ต่อมามือถือแน่นอนครับว่ามีคำถามหรือมีรายละเอียดคลิปไม่เข้าใจก็สามารถติดต่อสื่อสารได้กับผมทางไลน์เนาะโอเคเนาะหรือทางโทรศัพท์ก็แล้วแต่ที่ท่านสะดวก ต่อมาในตัวอุปกรณ์อื่นๆเช่นตัว Casio อ่าตรงนี้นะครับอ่าประเด็นก็คือของผมเนี่ย สำหรับผมนะสำหรับผมนะท่านไม่จำเป็นจะต้องมีที่เป็น Casio หรือ เครื่องคิดเลขของจริงก็ได้ครับท่านสามารถใช้ Emulator เนาะอ่าเข้าไปเว็บนี้เนาะใน YouTube เนี้ยเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็มันจะติดตั้งข้างหน้าหน้าเนี่ยอย่างนี้ที่ผมเห็นนะ Emulator ของผมเนี่ยอย่างเงี้ยครับอ่า ของผมเป็น Casio เนาะ เก้าพันเก้า เอ่อ เก้าพันแปด อ่าตรงนี้นะครับเบื้องต้น ก็กดเข้าไปเมนูนะกดหนึ่งก็บวกลบคูณหารแล้วแต่ท่านได้อ่าแต่ท่านท่านถนัดตัว Casio เอฟ เอ็กซ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่ง นะครับก็ท่านก็ไปดาวน์โหลดตรงนี้ได้เนาะอยู่ในคอมพิวเตอร์เนาะอ่าตรงนี้แต่ในการสอบเนี่ยท่านก็ควรมีเนาะเพราะคณะวิศวะเนี่ยเขาบังคับให้ใช้เครื่องคิดเลขแบบนี้เคลียร์ ต่อมา ท่านควรจะเข้าไปเว็บไซต์นี้นะครับ icit dot kmutnb dot ac dot th slash main ท่านจะต้องรู้ว่าติดตั้งตัว Word Excel ที่เป็นของแท้ยังไงนะ หรือ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า บน Cloud บน Zoom บน Microsoft อื่นๆ ตรงนี้สำคัญนะครับ ฟรีและเป็น license ของคุณด้วย แล้ว license เนี้ยสามารถติดตั้งในอุปกรณ์ iPad iPhone ได้อย่างน้อยอีก ห้า เครื่อง เคลียร์เนาะทุกท่าน ห้า เครื่อง ชัดเจน แล้วก็ รายละเอียดที่ สาม บัญชีที่นักศึกษามจพต้องมี ท่านเข้าไปดูรายละเอียดเลยนะครับ ท่านก็ไป register หรือสมัครได้ user ของอีเมลมา ตรงนี้สำคัญมาติดต่อสื่อสารกับผมเนาะที่เป็น Google Platform สำคัญมาก ต่อมา รายละเอียดอื่นเช่น Active Presenter อ่าโปรแกรมอัดหน้าจอจะมี สอง โปรแกรมเนาะเป็น Active Presenter ถามพี่ไกด์พี่ตาลได้ หรือเข้าไปดาวน์โหลด OCam ตรงเนี้ยอ่าที่ผมใช้อยู่เนาะเป็น OCam ก็ไปถามพี่ไกด์พี่ตาลได้ โอเคไหมครับ Aspen ก่อนลง Aspen จะต้องลง VPN นะ VPN ลงยังไงอ่าก็เข้าไปดูรายละเอียดเนาะตัว Aspen License สิบเอ็ดอ่าผมก็อัปโหลดให้เรียบร้อยแล้วเป็น license เนาะแล้วก็ท่านก็ VPN เข้ามาใช้งานเคลียร์เนาะอ่าและอื่นๆ Team Viewer หรือ AnyDesk โปรแกรมที่เข้ามาหน้าจอเนาะเผื่อหน้าจอท่านมีปัญหาเนาะพี่เขาก็จะเข้ามาช่วยท่านในการแก้ไขปัญหาโอเคไหมครับ เบื้องต้นชัดเจนเนาะ ต่อมาในรายละเอียดของถ้าท่านได้ User Platform ที่เป็น Google Platform แล้ว ท่านควรจะมี Classroom ของผม Google Meeting อ่าเวลาเรา Meeting กัน แล้วก็เวลาอัดวิดีโอ Meeting เนี่ยมันจะเข้าอยู่ใน Cloud ของท่านเลย ผมก็จะส่งวิดีโอเข้าไปใน Google Classroom ได้ ท่านก็ไปดูดูย้อนหลังได้ตรงนี้นะครับ Google Calendar ตรงนี้สำคัญมากครับ ท่านก็จะได้เห็นปฏิทินของผมเนาะที่ผมมีติดธุระหรือท่านมีติดธุระอื่นๆเนาะหรือการวางแผน ในเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ท่านจะจะรู้ว่าผมจะเป็นมืออาชีพมากในการวางแผนโอเคไหมครับสำหรับตัว Calendar มีประโยชน์มากนะครับหัดใช้เลย Google Drive มีการแชร์ Material หนังสือ Poster Digital เดี๋ยวผมจะ add เข้าไปใน Google Drive เนาะ User มหาลัย ใครไม่ได้เปิด User มหาลัยก็จะใช้ไม่ได้ เคลียร์เนาะอีเมลโอเคไหมครับ ตรงเนี้ยผมอาจจะติดต่อสื่อสารท่านส่งอีเมลกลับโอเคไหมครับ เพื่อให้เอาวิดีโอย้อนหลังเนี่ยท่านก็เปิดวิดีโอย้อนหลังได้แล้วแต่ YouTube สำคัญมากจะเป็นโปรไฟล์อีกหนึ่งโปรไฟล์เนาะหรือ portfolio เวลาท่านไปสัมภาษณ์งานหรือสมัครงานในอนาคตนะครับ ท่านมี คิว อาร์ code ของ YouTube ใส่ไปในสมัครแล้วเดี๋ยวเขาถ่าย คิว อาร์ code คุณเขาก็จะได้รู้ความสามารถของคุณเนาะอัดวิดีโอว่าคุณทำอะไรเป็นบ้างตรงนี้มีรุ่นพี่คุณหลายคนได้งานจาก YouTube นะครับ ผมกล้าบอกได้เลย เคลียร์ ต่อมาโปรแกรมอื่นๆใน iPad ก็เป็น Keynote หรือเป็น GoodNote ก็แล้วแต่อ่าแล้วก็โปรแกรมที่สามารถอัดหน้าจอของท่านเอง แล้วก็เขียนบน iPad ก็ใช้ EasyClass เนาะตรงนี้ผมใช้มาแล้วนะ สบายอ่าแล้วก็ไปดาวน์โหลดเพิ่ม ไปเว็บไซต์เพิ่มเนาะเวลาผมจะสอนพวก Steam ก็ไปเว็บนี้ครับ ที แอล วี เขียน Steam Specialist เจอเลยอ่าดูพวก Steam Pressure ตัว Latent Heat Specific Enthalpy อะไรต่างๆ โอเค และสุดท้ายเนาะเป็น John Cook ที่เป็น Linear Interpolator เนาะเข้าไปได้ เวลาเราจะ interpolate ค่าในช่วงแต่ละค่าก็ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขนะครับ เข้าไป interpolator ออนไลน์ตรงนี้ได้เลยสบายเคลียร์ อ่าก็ถือว่าเป็นจบเนาะในการคำแนะนำในการที่ท่านจะต้องเตรียมตัวเนาะทั้งรายละเอียดของการอัพคลิปเนาะแล้วก็รายละเอียดของการตัว screen record อ่าแล้วก็รายละเอียดของตัวเงื่อนไขในการส่งงานแล้วก็การเข้าเรียนเนาะอ่าตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ก็หากใครมีข้อสงสัยหรือข้อซักถามอื่นนะครับ สามารถ inbox มาใน YouTube ผมได้หรือใน Google Classroom ของผมได้นะครับ เบื้องต้น โอเคนะครับ สวัสดีครับ